แอร์ ภัณฑิลาเปิดใจครั้งแรกค่าเสียหายศัลยกรรมใบหน้าหมดไปเท่าไหร่ เป็นอีกหนึ่งนักแสดง นักจัดรายการวิทยุที่ถูกชาวเน็ตทักว่าหน้าเปลี่ยนบ่อยอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับแอร์ ภัณฑิลาที่ล่าสุดสาวแอร์ได้ออกมาเปิดใจเต็มๆในเรื่องของการศัลยกรรมใบหน้าผ่านช่อง YouTube ของเธอว่าผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งอย่างแรกที่เธอตัดสินใจลงมีดนั้นก็คือผ่าถุงใต้ตา เพราะเธอนั้นมีถุงใต้ตามาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากเป็นคนนอนดึก เพราะงานเยอะ ซึ่งหลังจากทำเสร็จก็ชอบมาก เพราะไม่มีรอยแผลเลย พอเอาออกแล้วชีวิตก็ดีมากจริงๆ อย่างที่สองคือผ่าตัดตา เพราะตาแอร์ไม่เท่ากัน ทำแค่ข้างเดียว เพราะอยากมั่นใจให้มากขึ้น หลังทำก็พอใจมากเพราะตาเท่ากันจริงๆ ตรงหน้าผากก็มีฉีดบ้างให้ดูอวบอิ่ม สรุปค่าใช้จ่าย ก่อนหน้านี้มีฉีดฟิลเลอร์ และฉีดไขมันที่เกาหลี รวมๆแล้วคือ 300,000 บาท บริเวณดวงตา 100,000 บาท จมูกมีเติมฟิลเลอร์นิดหน่อย พร้อมโบท็อกซ์ 50,000 100,000 บาท ฟิลเลอร์หน้าแก้ม ร่องแก้ม 100,000 บาท และที่ปาก 100,000 บาท ดัดฟันทั้งหมด 3 รอบ รวมๆแล้ว 200,000 บาท รวมทั้งหน้าราคาเป็นล้านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ